สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อของการคอร์รัปชันนะครับ เรามาดูว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่คิดยังไงกับการคอร์รัปชันของเมืองไทยนะครับ เราไปสอบถามพวกเขากันเลยครับ มา ครับ สวัสดีครับ คุณรู้จักการคอร์รัปชันไหมครับ
การคอร์รัปชันในความคิดส่วนตัวคือ การทุจริตการโกงการอะไรอย่างนี้แต่คือไม่รู้ความหมายที่แท้จริง
แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการคอร์รัปชันครับ
การคอร์รัปชันก็คือถ้าเห็นตามข่าวทั่วไปก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรที่จะทำกัน
ครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของท่านผู้นี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ผม
คุณรู้จักคอร์รัปชันไหมครับ
คอร์รัปชันเหรอครับคือการโกงบ้านโกงเมืองครับผม
แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการคอร์รัปชันของเมืองไทยครับ
มันมากเลยครับผม
อะไรนะครับ
มันมากครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ว
มันไม่ดีครับมันเป็นมันครับ
มีความคิดเห็นอื่นอีกไหมครับ
มีครับ
ครับผม
ตายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรู้จักการคอร์รัปชันไหมครับ
รู้จักครับแต่ไม่เคยคุยกัน
ไปไม่ถูกเลยนะอย่างเงี้ย แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงกับการคอร์รัปชันครับเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนครับการคอร์รัปชันเพราะว่าจะทำให้คนอื่นเสียผลประโยชน์ มันคือการเห็นแก่ตัวนี่เองครับ
แล้วคุณคิดว่าเมืองไทยพอมีการแก้ไขยังไงบ้างกับการคอร์รัปชัน
แก้ไขยังไงครับผมว่ามันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเลย
ไอ้ยะ
<laughs> คือขั้นแรกเนี่ยเราต้องไม่โกงเงินแม่ค่าเทอมเราต้องไม่เกิน
ไม่โกงเงินแม่นะครับ
ห้ามโกงเงินค่าเทอมแม่นั่นคือการคอร์รัปชันนะครับ
จำไว้ว่าไม่โกงเงินแม่ แล้วขั้นต่อไปครับ
ขั้นต่อไปเราก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลครับประณามคนที่คอร์รัปชันครับถ้าเพื่อนคอร์รัปชันตะโกนเลยว่าไอ้นี่โกงเงินแม่
ไอ้คนไทยโกงเงินแม่
อย่างนั้นแหละครับ
ถูกต้องครับ
ทำให้มันอายครับแล้วมันจะได้ไม่กล้าคอร์รัปชันแล้วพอหมดคนรุ่นหนึ่งไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่มีการคอร์รัปชันครับ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของหนุ่มเสเพลคนนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณรู้จักการคอร์รัปชันไหมครับ
การคอร์รัปชันเหรอคะเกี่ยวกับพวกการเมืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพวกแบบนักการเมืองแบบโกงกินบ้านเมืองหรือเปล่าคะไม่แน่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมถึงมาถามคุณนี่ไง
น่าจะน่าจะใช่นะคะคิดว่า
แล้วในความคิดเห็นส่วนตัวคุณคิดว่าการคอร์รัปชันคืออะไรครับ
การคอร์รัปชันก็คือการที่แบบนักการเมืองอย่างเงี้ยค่ะโกงกินบ้านเมืองอะค่ะคือแบบไม่สุจริตอะค่ะอืม
ดูมีความรู้นะเนี่ย ครับอันนี้คือความคิดเห็นของหญิงสาวสุดสวยคนนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ